ไป มาน้องลินไปช่วยพ่อตากผ้ามา ไปเร็ว มา มาทางนี้ลูกมาทางนี้ เอาเก็บเอาเก็บเร็ว ไปเร็ว มาน้องลินไปตากผ้าเร็ว ตากผ้ากับพ่อมา เร็วเร็วเร็ว ไปเลยไปทางไหนเดินไป ไปเดินไป เอาเดินไปเดินไป
โอ้ย
ไปนู่นไปตากผ้าทางนู้นเร็วเร็ว ไปเลยเดินไปเดินไปไป ไปเร็วไปเร็ว เอาไปเลี้ยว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 สิเลี้ยวสิโอ้เลี้ยวเลี้ยวเลย โอ้ขับรถยังไงเนี่ย โอ้น้องลินขับรถไงเนี่ย โอ้มีใบขับขี่ไหมเนี่ย โถ่เอ้ย ไปลูก ปูนปูน
พูดพูด
ปูนปูน ปูนปูน จอดจอดหรือยังถึงหรือยัง
จอด
จอดถึงตากผ้าแล้ว อ่า น้องลินตากเลย เอาไม้แขวนเร็วตากเร็วลูก ตากสิ
ฮะ
เอาตากสิ
พ่อดับอ่ะ
อ้าวตากเลยลินตากก่อนเลย
ตากจากจอ อะไรเนี่ย
ตากสิ ไหนตากผ้าให้พ่อหน่อยดิคนเก่งเร็ว เอาช่วยกันช่วยกันเอาน้องลินตากเอาเอานี่ไปตากเร็ว อ้าว
เอาไปตากละ
อันนี้ เอาผ้าตัวเองตากผ้าตัวเองสิ เนี่ยตากผ้าตัวเองสิอ่ะ ตากสิ ใส่ไม้แขวนเลย ใส่ได้ไหม มันใหญ่ไปหรือเปล่าลูก
ฮะ
มันใหญ่ไปหรือเปล่าคะ อันเล็กของหนูอยู่ไหนไม้แขวนอันเล็กมีไหม มีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอมันไปไหนล่ะ ไม้แขวนเล็กไปไหนอ่ะ
เนี่ย
นี่ไง ใช่ไหม นี่ไง นี่ไงไม้แขวนเล็กหนูอะ ตัวนี้โอเค ใส่เลยอย่าให้เพื่อนพื้นดิ
โอ้ยพ่ออยู่